ทำอะไรอยู่เนี่ย
ตอนนี้ทำงานอยู่ที่กรุงเทพครับ
อยู่กรุงเทพนะ
ครับผม
ทำอะไร
ทำงานด้านเกี่ยวกับกลยุทธ์ครับหลวงพ่อกลยุทธ์การตลาด
ฮะ การตลาด
บริษัทบัตรเครดิตครับ ก็เริ่มปฏิบัติแต่ไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่ครับหลวงพ่อ
เหมือนกันแหละ
จากขี้เกียจก็เริ่มขี้เกียจน้อยลงก็แต่
เหมือน
เวลาทำงานแล้ว เดี๋ยวก็ฟุ้งซ่านบ้างไม่มีเวลาบ้างเลยปีนี้ผมอยากหาเวลามา ทดลองทำ สิ่งที่ผมจะดีไหมครับหลวงพ่อขอพรเนี่ย
อ้าวก็ดีสิเว้ย
ดีดีครับผม
ก็ดีสิ
ครับ
ได้ปฏิบัติธรรมมันทำไมจะไม่ดี
ที่สุดแล้วใช่ไหมครับผม
ก็ดูดิดูในโลกนี้ ใครผู้ไหนประสบความสำเร็จในเรื่องอะไรก็แล้วแต่เถอะจะไม่เป็นทุกข์ไม่มีเลย
ครับ
มันไม่มียกเว้นให้ใครจะไม่เป็นทุกข์ ไม่ว่าจะเป็น ผู้ใด ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานมียศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่โตขนาดไหนก็แล้วแต่ ความทุกข์ติดตามไปหมด
ครับ
แสดงว่าเงินเหล่านั้นยศเหล่านั้นความสำเร็จเหล่านั้นไม่ได้ช่วยให้ตัวอยู่เป็นสุขนะ
ครับผม
มันเห็นชัดๆอยู่ถ้ามีปัญญาดูสักหน่อยเดียว
ครับ
ไม่มีอะไรช่วยให้ พบความสุขที่จีรังยั่งยืนไม่มีเลย
ไม่มีครับผม
ไม่มีหนทางในโลกนี้ให้เลือกแหละโลกนี้หมดหนทางให้เลือก
ครับ
เหลืออยู่อันเดียว
ครับผม
เหลืออยู่อันเดียวเดินตามพระเจ้าให้ถูก เนี่ยที่ว่า ชาวพุทธเรามีวาสนามากที่สุดก็ตรงเนี้ยมีที่ยึดที่เหนี่ยว
ครับ
พอจะเห็นทางออกทางสุดท้าย ซึ่งในโลกนี้ไม่มีใครเห็น
ครับ
มีแต่พระเจ้าองค์เดียวเห็นนอกนั้นก็พระสาวกเห็นตามเห็นตามไปเรื่อย มาถึงลูกศิษย์พระเจ้ารุ่นนี้เนี่ย
ครับ
มันยากแสนเข็ญนะว่างั้นเถอะใช่ไหม
ครับ
แต่พอจะเริ่มเอาว่าพอจะ หาที่พึ่งที่ระลึกได้บ้าง เพราะทางอื่นดูไปแล้วมันเหมือนตันไปหมด
ครับ
อาชีพมันก็ตันวิชานี่ก็ตัน
ครับ
เป็นแบบไหนก็ตันเป็นผู้หญิงก็ตันเป็นผู้ชายก็ตัน ตันหมดทุกทิศทุกทางเลย โอ้ คงจะต้องเดินตามพระเจ้าเพราะเรามี เหลือหนทางเดียวซึ่งเรายังไม่เคยเดิน ผลจะเกิดขึ้นยังไงก็ตามเถอะท่านยืนยันว่าดีท่านยืนยันว่าท่านพ้นทุกข์ ยังไงก็ลองทำตามดู
ครับ
พอลองทำไป เห็นว่ามันแปลกไปจาก โลกนี้ทั้งหมดนั่นนะในความเชื่อถึงจะเต็มที่ ความมั่นใจเราเลือกไม่ผิด
ครับผม
ความเชื่อในหลักธรรมออกจากทุกข์จริงคราวนี้
ครับผม
ความเชื่อในพระสงฆ์และครูบาอาจารย์
ครับ
สุดยอดท่านทำมาก่อนเราแล้ว
ท่านทำไหม
ท่านฉลาดมาก่อนเรา ให้เราไปงมโคงอยู่ไหนนี่
โอ้ผมยอมรับว่าโง่มากครับ
โอ้ว่าท่านรู้ตัวก่อนเรา ท่านรู้แล้วท่านถึงทำได้เอาเป็นเอาตายขนาดนั้น ท่านลงทุนทั้งชีวิตของท่านเลย
ครับผม
มีหน้าที่ท่านถึงได้บรรลุผลกันเป็นแถว เราว่าตัวเราฉลาดเรามีหน้าที่การงานที่ไหนได้เราโง่บัดซบ
โอ้
นั่นแหละ
ยอมรับครับผมครับผม
โง่จริงว่ะ ท่านฉลาดกว่า เทียบเราไม่เห็นขี้ฝุ่นว่างั้นเถอะ ท่านรู้แล้วโทษภัยลุมล้อมรอบตัวไม่มีหนทางอื่นนอกจากเดินตามพระเจ้าท่านเดินตามอย่างรวดเร็วไง เดินเอาจริงเอาจังเอาเป็นเอาตาย ถ้าทำได้งั้นกิเลสต้องแพ้
ตอนนี้ผมแพ้มากเลยครับ
ทั้งหมดนี่แหละมึงจะว่าเลยเถอะ เกือบทั้งโลกนี่เห็นไหม
ครับ
แต่ผู้ใดที่เริ่มรู้ตัวไงเนี่ยได้เปรียบโลกละ โลกนี้มีคนกี่คนเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงสัตว์อื่นคนในโลกนี้มันเกือบจะ7,000 ล้านคน ลืมหูลืมตาอะไรเหมือนกับจิตใจมันมืดสนิทไปหมดอะไม่รู้เลยจะหาเงินจะหาชื่อเสียง จะหาอำนาจ หวังว่ามันจะช่วยให้อยู่เป็นสุข ทั้งที่ก็ไม่ดูอ่ะไอ้คนอื่นมีเงินเยอะกว่าเรามันอยู่ไม่เป็นสุขมีอำนาจมากกว่าเราตั้งเท่าไหร่อยู่ไม่เป็นสุข มีชื่อเสียงรู้จักกันทั่วโลกอยู่ไม่เป็นสุข ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่หาสิ่งเหล่านั้น เนี่ยเห็นอันนึง พระเจ้าท่านสละออกจากความเป็นกษัตริย์มาแล้วเอายศไปใส่ให้ท่านอีกแล้วเนี่ยอย่างดีไปใส่ให้ท่านอีกแล้ว
ครับ
ใช่ไหม ก็ทำด้วยความเคารพแหละแต่ความรู้เท่าไม่ถึงการอย่างเงี้ย
ครับ
เอ้ยเป็นลูกศิษย์เราก็ต้องดูเลยว่าโอ้โหพระเจ้าท่านทิ้งหมดไอ้สิ่งเหล่านี้
ครับ
ท่านมาใช้อย่างเงี้ย
ครับ
ใช้ผ้าขาดผ้า หาเก็บเอา เพราะท่านอยู่กับสิ่งเหล่านี้มาทั้งชีวิต ท่านไม่ประสบความสุขเลยท่านทิ้งออกไป
ครับ
ไม่รู้จักมาใส่ให้ท่านอีกแล้วใส่ชฎงชฎาไปสารพัด ก็ท่านทิ้งมาแล้ว
ตอนเรามาท่านก็ไม่มี ครับผม
เขาทำด้วยความเคารพแต่เคารพแบบไม่ฉลาด
อันนี้ผมเพิ่งเข้าใจเหมือนกันครับ
มันต้องเคารพด้วยต้องฉลาดด้วยไงมันถึงจะเห็นพระพุทธเจ้านะ
ครับ ครับผม
ก็ท่านทิ้งมาแล้วทั้งหมดสิ่งเหล่านี้ และอย่างยศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยสมเด็จ
ครับ
พระสังฆราชเจ้าคุณนั้นเจ้าคุณนี้พระเจ้าทิ้งมาหมดแล้วแต่พวกเราไปเอามาแล้วอยู่เป็นสุขไหมเห็นไหม
ครับ
ทะเลาะกัน เอายศแต่งตั้งยศนั้นยศนี้ทะเลาะกันแหละ ก็ไม่ดูเนี่ยก็ ประกาศตนว่าเป็นลูกศิษย์พระเจ้าแต่ไม่ได้ทำตามเลยพระเจ้าทิ้งยศกษัตริย์มา ทิ้งเครื่องทรงกษัตริย์มาทั้งหมดทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นกษัตริย์มาทั้งหมด กลับมาอยู่สบาย กลับบรรลุธรรม ไอ้ลูกศิษย์นี่จะหายศ จะหาตำแหน่งแล้วมันจะเอาที่ไหนมัน เป็นเหมือนพระพุทธเจ้ามันก็ไม่เป็นนะที นี่อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยรู้จักอย่างนี้แล้วจะค่อยๆรู้จักพระพุทธเจ้า
ครับ
เจ้าทำยังไง ท่านทำยังไง ในปัจจุบันที่มันดูไม่เข้าท่าเข้าทีเพราะมันทำยังไงนี่มันได้ข้อเปรียบเทียบแล้ว ไอ้ท่านทิ้งไอ้ลูกศิษย์นี่ไปก่อออกมา ยศหายศ แย่งตำแหน่งกันอ้าวอะไร มันถึงได้ทะเลาะกัน แทนที่จะได้มรรคได้ผลอยู่สงบร่มเย็นกับไม่มี จะปฏิบัติตามพระเจ้าต้องค่อยๆเข้าใจสิ่งเหล่านี้
แล้วถ้าปฏิบัติเองอะครับ
นะก็เหมือนกันค่อยคิดค่อยอ่านไปสิ
ครับ
ค่อยคิดค่อยอ่านไปทำวัดสวดมนต์ไป ภาวนาถึงเวลานั่งภาวนาก็ เลิกยุ่งรู้แล้วสิ่งอื่นเป็นภัยทั้งหมด สิ่งอื่นเป็นภัยทั้งหมดเลยว่าเราพยายาม รวบรวมสติปัญญาขึ้นมา เช่นกำหนดภาวนาพุทโธเนี่ยเรากำหนดแต่พุทโธอย่างเดียว รู้ว่าทำเพื่ออะไร ท่านบอกว่าจะบรรลุสมาธิเพราะมีอารมณ์เดียว
ครับผม
พุทโธคำเดียวอย่างเช่นพุทโธคำเดียวให้อยู่กับอันเดียวให้ได้ อยู่กับอันเดียวได้อย่างอื่นทิ้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างทิ้งหมด
ทิ้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ทำให้มีอารมณ์เดียวให้ได้แล้วเดี๋ยวจะบรรลุสมาธิทำให้ได้ตามนั้น
ครับอันนี้เป็นหัวใจเลยใช่ไหมครับ ผมนั่งมาแล้วจากฟุ้งซ่านก็น้อยลง จากน้อยลงตอนนี้งงเลยหลวงพ่อ
ก็มันต้องมีเหตุผลนี่ไง
ครับ
ที่ท่านว่าปริยัติปฏิบัติ
ครับ
ปริยัติคือรู้ในสิ่งที่ควรจะทำเนี่ยภาคทฤษฎีว่างั้นเถอะ
ครับ
ทฤษฎีคือทำให้มีอารมณ์เดียว คราวนี้เราก็สังเกตดูเราทำอารมณ์เดียวได้ไหมถ้ายังไม่ได้ก็ยังไม่บรรลุสมาธิจริงๆถ้าทำได้เมื่อไหร่บรรลุจริงๆเชื่อทฤษฎีกับปฏิบัติเข้ากันได้นะผลที่ได้รับปฏิเวท
ครับเอาอันนี้ให้สำเร็จก่อนใช่ไหมครับ
ทีละเปลาะทีละเปลาะไป
แล้วถ้าผมจะปีนี้ถ้าผมมีเวลาผมอยากจะขออนุญาตมา ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับหลวงพ่อ
ตัวมา
เอาแต่ตัวกับความตั้งใจใช่ไหมครับ ได้กี่วันนะครับหลวงพ่อ
มีเวลาเท่าไหร่ก็มาดูก่อน
ได้ครับ ขอบพระคุณครับผมขอตัว
มันต้องการแค่นั้นแหละเอาตัวกับความตั้งใจจริงๆมา
ครับ
มีพวกหนึ่งเข้ามาขอภาวนา อาจารย์ลูกศิษย์เข้ามากันหลายคนอยู่ จะมาภาวนาอาจจะมากางเต็นท์กันเอง แล้วจะขอแต่งชุดขาวทั้งหมด เอ้ย ทำไมต้องแต่งชุดขาว พวกนักเรียนนี่มีเงินเดือน ยังไม่มีแล้วถ้าเอาชุดขาวจะไปขอใครขอรบกวนพ่อแม่เขา นี่ไม่ใช่เรื่องของพุทธ ไม่จำเป็นพระเจ้าแต่งสุภาพพอแล้วสุภาพชน เอาแต่ตัวกับ
ครับเดี๋ยวผมจะต้องเอาความตั้งใจมาให้ได้ก่อนเต็มที่
ความไอ้นั่นมา เห็นไหม ไอ้จะมาแต่งชุดขาวมันช่วยอะไรเนี่ยวะ ถ้ามันมีเงินเดือนแล้วมันเต็มใจซื้อก็ว่าไปอย่างนึงนี่ต้องไปกวนพ่อกวนแม่ละ นี่ ไม่ใช่พระพุทธเจ้าสอนนะแบบเนี้ยกวนคนนั้นคนนี้เนี่ย ไม่มาไม่ต้องมาหรอกที่นี่วะ ไม่ให้มาจริง เรื่องอะไรแค่นี้ยังไม่รู้จุดมุ่งหมายที่พระเจ้าสอนอย่างเนี้ย สอนไม่ให้ยุ่ง ยุ่งทำไมชุดขาวชุดเหลืองชุดอะไรไม่ยุ่ง เอาหัวใจมาทำความเพียรลงไป ต้องแต่งชุดขาว ไม่ เพียงแค่นี้คงปัญหาไม่แตกละ ตัวมีเงินเดือนตัวก็ซื้อมันสิถ้าใจดีก็ซื้อแจกลูกศิษย์มันสิ ให้มันไปกวนแล้วถ้าพ่อแม่เงินเดือนเงินไม่เงินน้อยอ่ะ
ครับ
ไอ้แทนที่จะซื้อชุดขาวนี่ไปซื้อข้าวซื้อปลา อาหารเลี้ยงตัวอย่างเงี้ยมัน เขาต้องเจียดมาให้ซื้อเพื่อจะได้มาปฏิบัติธรรม ปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ย ปฏิบัติแล้วเดือดร้อนอย่างเงี้ย ไม่ใช่นี่หว่า เอาไม่มาก็อย่ามา ไปปฏิบัติที่ไหนก็ไปเถอะเว้ย
ครับ
เอ้ยมันเรื่องง่ายๆเรื่องปากคอกนะ มันเอื่อมละอานะเราอ่ะ คิดแค่นี้คิดไม่เป็นแต่อยาก ให้มันได้ดิบได้ดีได้สูงได้ส่งไปมันไม่ใช่เลย อยากได้สมาธิอยากได้มรรคได้ผลแค่นี้ไม่รู้เหรอเนี่ยสิ่งที่ไม่จำเป็นอย่าไปยุ่งกับมัน สิ่งที่จำเป็นคือตัวและความตั้งใจให้มันแน่วแน่เข้าไปนั่นจำเป็นที่สุดแล้ว เครื่องแต่งตัวตามสะดวกตามเท่าที่มีอย่าให้มันไอ้นั่นเกินไปนะ
ครับ
สุภาพเรียบร้อยพอใช้ได้
ครับผม
ไม่อุจาดบาดตาเท่านั้นแหละพอว่า พระเจ้าท่านสอนกันอย่างนี้
ครับผม
แต่งชุดขาวแล้วมันดีเขาดีกันไปหมดแล้ว แต่งชุดเหลืองเนี่ยมันดีมันดีไปหมดแล้วไม่ใช่ มันอยู่กับความประพฤติของผู้นั้น ผู้นั้นประพฤติดีต่อให้ซอมซ่อขนาดไหนก็แล้วแต่ชายโลกเลือนกินข้าวก้นบาตร ฟังเทศน์พระเจ้าทุกวันทุกวันฟังไปรู้ไปรู้ไปเรื่อยบรรลุธรรม ชายโลกเลือน
ครับ
ไม่มีเงินสักแดงกินข้าวก้นบาตร สำคัญที่ไหนเราสำคัญท่าน ได้ฟังได้ ปฏิบัติตามไป ท่านบรรลุธรรม อ่ะไปนะ
ครับขอบพระคุณครับ
ไป